เดินหน้าปฏิรูป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเดินหน้าปฏิรูปค่ะ รายการที่นำเสนอข่าวสารรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆของคนในท้องถิ่น เพื่อให้คนไทยนั้นได้เรียนรู้และเข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะที่จังหวัดนครพนมนั้นเป็นอีกหนึ่งจังหวัดน่าเที่ยวในภาคอีสานค่ะ ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำโขงที่มีทัศนียภาพที่มีความงดงามเป็นอย่างมากค่ะ และเป็นจังหวัดที่มีจุดผ่านแดนไปประเทศลาวรวม หก จุดด้วยกันค่ะจึงทำให้อาจเจอปัญหาภัยคุกคามความมั่นคงที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนในหลากหลายด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ปัญหายาเสพติด ปัญหาลักลอบขนสินค้าผิดกฎหมาย การรักษาความมั่นคงและผลประโยชน์แห่งชาติในพื้นที่ชายแดน รวมไปถึงการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ ทั้งนี้ค่ะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครพนม ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขับเคลื่อนงานตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆ สร้างความมั่นคงให้กับจังหวัดให้มีความสงบเรียบร้อย โดยมีเป้าหมายในพื้นที่ให้เกิดความเข้มแข็งและสงบสุขอย่างยั่งยืนค่ะ
ช่วงเรื่องเล่าจากชุมชน
ในแง่ของความมั่นคงภายในเนี่ยมันก็เรียกว่าแทบทุกเรื่องเลยฮะยากจนภัยพิบัติปัญหาภัยธรรมชาติอะไรต่างๆก็เป็นงานที่เราจะต้องมาพิจารณาใคร่ครวญแล้วก็ทำการประสานแล้วก็บูรณาการกับหน่วยงานภาครัฐอื่นนะครับในการที่จะเข้าไปแก้ไขหรือวางยุทธศาสตร์ให้กับจังหวัดหน่วยงานหลักเขามีอยู่แล้วพาณิชย์จังหวัดนะฮะหรือปศุสัตว์จังหวัดหรือศุลกากรหรือตม.พวกนี้ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้โดยตรงเขามีอยู่ เราก็คือไปประสานแล้วก็อำนวยการให้เกิด ลักษณะของการขับเคลื่อนไปด้วยกัน เราก็พยายาม ดูอยู่ร่วมกับทางพาณิชย์จังหวัดร่วมกับทาง แรงงานจังหวัดจะหาจังหวัดคือเราก็จะออกไปตรวจในหลายๆเรื่องใช่ไหมฮะ ตรวจร้านค้า ตรวจสินค้าราคาสินค้าหรือแม้กระทั่ง ร้านรวงที่เขาขายสินค้าที่อาจจะเป็นความต้องการในห้วงระยะเวลาเทศกาลต่างๆแล้วก็ไปดูอยู่ ก็ยังไม่เจอนะที่นี่ครับ
ที่นี่ถ้าถ้าเราได้ติดตามข่าวล่าสุดนะคะที่ทางสหรัฐอเมริกา ได้ประกาศรายชื่อผู้ ตลาดหรือว่าผู้ค้าออนไลน์ที่ละเมิดลิขสิทธิ์จะเห็นว่าไม่มีรายชื่อตลาดหรือผู้ค้าออนไลน์ในประเทศไทยที่มีรายชื่อที่เป็นผู้ละเมิดลิขสิทธิ์เลยนะคะถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่ ที่เกิดขึ้นรวมถึงที่นี่ก็ไม่มี ค่ะที่จังหวัดนครพนมที่ที่เป็นตลาดอินโดจีนประเด็นสำคัญที่ประเด็นหนึ่งเลยก็คือเกิดจากการร่วมมือกันนะคะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์ร่วมมือกับทางกอรมนเองหรือว่า หน่วยงานต่างๆนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้มงวดมากเลยนะคะในการที่จะกวดขันไม่ให้มีการละเมิดลิขสิทธิ์หรือละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ
คุณผู้ชมครับปัญหาความมั่นคงที่เกิดขึ้นในด้านต่างๆถือเป็นสิ่งสำคัญที่ภาคประชาชนทุกคนนั้นสามารถมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาได้เสมอครับหรือหากพบเจอสามารถโทรแจ้ง หนึ่งสามเจ็ดสี่ ซึ่งเป็นเบอร์สายด่วนด้านความมั่นคงของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเพื่อนำปัญหาต่างๆไปปฏิบัติงานให้เกิดประสิทธิภาพอย่างเป็นรูปธรรมต่อไปครับ คุณผู้ชมครับนอกจากนี้ปัญหาการประกอบอาชีพก็เป็นสิ่งสำคัญที่ส่งผลต่อความเป็นอยู่ของชาวบ้านครับโดยเฉพาะภาคการเกษตรอย่างเช่นปัญหาน้ำซึ่งในพื้นที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมที่นี่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำส่งผลกระทบให้ชาวบ้านไม่สามารถทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีนั่นเองครับ
ปัญหาตามมาก็คือหลังจาก การพัฒนาทางเศรษฐกิจ ไม่ว่าฤดูฝนก็ปลูกข้าวฤดูแล้งก็ปลูกยาเตอร์กิจ ทั้งข้าวโพดนะครับทั้ง ทั้ง ถั่วทั้งอะไรก็ทำให้การใช้น้ำเพิ่มปริมาณมากขึ้น ก็มีปัญหาตามมานะครับ
ธรรมดาก็ทำนาปังเนาะเดี๋ยวนี้ไม่มีน้ำก็ทำนาปังไม่ได้ แล้วหันมาปลูกยาสูบ ปลูกมะเขือเทศเพราะน้ำน้ำไม่มีก็ ยาสูบก็คนก็ปลูกน้อยลงเนาะคือน้ำน้ำมันไม่พอ
คุณผู้ชมคะจากปัญหาการขาดแคลนน้ำที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบในหลายด้านเลยทีเดียวค่ะทั้งอาชีพผลผลิตของเกษตรกรและจิตใจค่ะดังนั้นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครพนมได้ตระหนักถึงปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรน้ำค่ะโดยมีการวางแผนระยะยาวค่ะคุณผู้ชมเพื่อช่วยบรรเทาหรือป้องกันการเกิดปัญหาดังกล่าวในอนาคตโดยใช้วิธีการการผันน้ำหรือการชักน้ำบางส่วนที่ไหลจากเทือกเขาภูพานไปลงแม่น้ำก่ำลงไปเก็บไว้ที่อ่างเก็บน้ำอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมค่ะทางนี้นะคะเพื่อเป็นการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างซึ่งสามารถกักเก็บได้ประมาณสองล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ
ช่วงกออรมนที่พึ่งของประชาชน ในพื้นที่ตำบลก้านเหลืองอำเภอนาแกมีลักษณะเป็นพื้นที่ป่าดิบแล้งในเขตอุทยานแห่งชาติภูผายนและมีอ่างเก็บน้ำห้วยกกคูณที่สำคัญของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลคำพีและตำบลก้านเหลืองอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเพื่อใช้ในการอุปโภคและบริโภคแต่ในช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาอ่างเก็บน้ำห้วยกกคูณนั้นได้ประสบกับปัญหาการขาดแคลนน้ำเนื่องจากมีปริมาณน้ำที่ไหลเข้าสู่อ่างนั้นมีปริมาณน้อยเพียงหนึ่งในสามของพื้นที่กักเก็บทำให้ชาวบ้านทั้งสองตำบลนั้นไม่สามารถทำการเกษตรได้อย่างต่อเนื่องนั่นจึงทำให้เกิดโครงการสร้างฝายสาธิตขึ้นครับ
ก็เลยกรมชลมาประชุมอยู่ที่วัดบ้านจำปาสี ลุงก็มีโอกาสเข้าไปร่วมว่าเสนอว่าถ้า เป็นก็ได้ก็คืออยากให้เอาน้ำห้วย ดิงโทนนี่มาเพิ่มให้กับห้วยกกคูณนะครับ อีกทางหนึ่งส่วนหนึ่งก็ล้นไปส่วนหนึ่งก็เอามาเพิ่มตรงนี้ จะทำให้เกษตรกรในพื้นที่ บ้านพนตูมบ้านจำปาทองจำปาสีนี่ได้รับประโยชน์หลายหน่วยงานที่มาช่วยกมน.ทั้งกรปกลางทั้งอุทยานและก็ทหารนะครับตำรวจแล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็ทั้งอบต.ก็มาช่วยนะครับมาช่วยทุกที่ คือเป็นเป็นส่วนผลักดันให้ให้งานของเราบรรลุ
ตอนนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับก็จะมีแหล่งน้ำนะครับที่อาจจะกักเก็บน้ำได้ไม่เต็มศักยภาพนะครับอย่างที่อำเภอนาแกซึ่งซึ่งวันนี้เนี่ยทางกอรมนนะครับ ร่วมกับทางศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดนครพนมเนี่ยเรากำลังจะเข้าไปช่วยแก้ไขนะครับคือทำให้ดีขึ้นนะครับก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยกกคูณที่ ที่อำเภอนาแกนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำที่มีความจุแต่ว่า ในช่วงหน้าฝนเนี่ย น้ำลงอ่างได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อน้ำ ไม่สามารถที่จะกักเก็บได้เต็มศักยภาพของอ่างเนี่ยก็ทำให้ เรื่องของการทำเกษตรเนี่ยก็อาจจะสูญเสียโอกาสไป นะครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ยทางกอรมนร่วมกับทางศูนย์อำนวยการจิตอาสา จังหวัดนครพนมเนี่ยนะครับก็จะเข้าไปดูในเรื่องของการจัดทำฝาย นะครับแล้วก็เพื่อที่จะวัตถุประสงค์ก็คือการผันน้ำเนี่ยให้ลงอ่างได้มากขึ้นในช่วงฤดูฝน
ก็มีการเจาะบ่อบาดาลมีการเพิ่มเติมขึ้นมาไหลมาแรงๆ แล้วก็มีกึ่งถาวรกับฝายถาวรจะอยู่ด้านล่างสุด เพราะว่า
ตรงกกคูณเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่เราอยากจะทำให้มันเป็นเหมือนโมเดลนะฮะว่า ไปขุดลอกเพิ่มเติมนะฮะ ไปทำยังไงก็ได้ให้น้ำมัน ได้ระดับ ที่พอกับปริมาณ หรือได้สัดส่วนกับจำนวนครอบครัวครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นมา ในห่วงระยะ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้คือแนวคิด ทีเนี้ยเราก็ไปคุยกับชาวบ้านเขา ชาวบ้านเขาก็มี ความรู้มีคนเก่าๆเขาก็รู้อยู่เขาก็ บอกว่าเอางี้ครับว่า เอาน้ำที่มันไหลทิ้งไปเนี่ยอย่างที่ว่าเนี่ยแหละดึงมันเข้ามาในอ่างเนี่ย จะใช้วิธีไหนอย่างนี้นะฮะนี่คือจุดเริ่มต้น คิดกัน มันก็ติดข้อกฎหมายอีกของอุทยาน ใช่ไหมเราจะไปทำ ท่อทำระบบฝายหรือเขื่อนข้างบนแล้ว วางทางน้ำลงมาก็ไม่ได้ ต้องมีการขออนุญาตอธิบดีกรมเพราะฉะนั้น ไอ้เร่งด่วนเนี่ยที่ทำได้ง่ายที่สุดก็คือไปทำฝายอยู่ซึ่งอยู่ในแบบของของอุทยานเขา ข้างบน แล้วก็ใช้ท่อเนี่ย ดึงมา ดึงน้ำลงมาทิ้งลงในอ่างนะฮะ โดย ใช้แรงงาน ความเป็นจิตอาสาเนี่ยการมีส่วนร่วมของประชาชนไปช่วยกันทำร่วมกับอุทยานและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะมีปภมี ชลประทานนะฮะ แล้วก็มีทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้ นะช่วยกัน
ทั้งนี้ในการทำงานก็จะใช้วิธีในการประสานการปฏิบัติงานร่วมกันกับหน่วยงานราชการ และการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน โดยการสร้างฝายสาธิตแบบผสมผสาน ซึ่งมีขนาดกว้างประมาณ ห้า เมตร สูงประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตร โดยปัจจุบันนั้นอยู่ในช่วงของการดำเนินงานถางพื้นที่เปิดทางน้ำเพื่อที่เราจะได้เข้าไปสร้างฝาย ซึ่งหากแล้วเสร็จจะทำให้เกษตรกรจำนวนกว่า สองพัน ครัวเรือนในตำบลก้านเหลืองที่มีพื้นที่การเกษตรกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ สามารถประกอบอาชีพเกษตรได้อย่างยั่งยืนครับ
มีโครงการทำฝายก็คิดว่าอยากได้น้ำส่วนที่ตรงนี้แหละครับอ่า อ่าเอาเข้าไปเติมเต็ม ที่อ่าง ในช่วงนี้ก็กำลังเริ่มนะครับเริ่มทำในในแผนของ ไม่ว่าจะเป็นทางชลประทาน หรือว่านปค หรือว่าทางหน่วยของกรมนนะครับเป็นความคิดของชาวบ้านไม่ได้กระทบกับอุทยานอะไร แต่ถ้าหากเราได้ฝายตรงนี้นะครับได้น้ำก็ไปเติมเต็มที่อ่าง สองพัน กว่าครอบครัวในพื้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่นี่ครับได้ทำการเกษตรได้เยอะขึ้นแล้วครับ
มีส่วนเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าเราเราเป็นการกั้น ลำห้วยโทนี้นะครับ ปกติ จะมีน้ำไหลจากเทือกเขาภูพานลงลำน้ำก่ำนะครับ ในแต่ละปีประมาณ สามถึงสี่หมื่นล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ น้ำไหลทิ้งไปเฉยๆนะครับ ไหลลงแม่น้ำโขงไปในที่สุด ทีนี้ อ่างเก็บน้ำ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาสร้างอยู่ด้านนี้นะครับ ถ้าเราสามารถสร้างฝายตัวนี้ได้ น้ำก็จะไหลลงฝาย สามารถ กักเก็บน้ำได้นะครับ ใช้ในฤดูแล้งได้เป็นอย่างดีนะครับ จึงได้ จัดทำฝาย สาธิตในวันนี้ขึ้นนะครับ
ฤดูฝน น้ำเส้นนี้จะแรงครับ แรงเยอะ มาเส้นนี้เยอะครับ เพราะว่าถ้ากักได้ มันไหลมานี่น้ำก็จะจะเหลือใช้ตลอดครับ เหลือใช้ตลอดครับ ประชาชนได้ใช้น้ำปลูกยาปลูก ข้าวดีใจนะครับ ดีใจ ถ้าได้ ถ้าได้น้ำดีๆ ใช้บ้านก็ มีความสุขนะครับเนาะได้ใช้น้ำใช้อะไร ข้าวพออยู่พอกิน คนหาปูหาปลามันก็ได้ครับตกเบ็ดตกปลาก็เอาปลาไปขาย มันก็มีผลประโยชน์เยอะครับ
เมื่อภาครัฐลงไปร่วมมือกันช่วยกับชาวบ้านเนี่ยนั่นแหละ คือผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับในพื้นที่ของเขาในระดับ ตำบลนะฮะง่ายๆก่อนเอาแค่ตำบลเนี่ย เขาก็ยินดีทำอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็ได้ประโยชน์จริงจากตรงนี้เราก็ชี้ให้หน่วยงานเขาเห็นอีกว่าเฮ้ยทำแค่นี้มันมันก็ได้ตรงนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นนะ แต่ layout หรือระยะยาวเนี่ยคุณจะทำยังไงเนี่ยนี่คือต้นน้ำนะไอ้ถัดไปเนี่ยคุณจะทำยังไงมันถึงจะจะได้ ไกลๆก็ให้ชลประทานเขากับภูผายนเขาไปคุยกันว่า ทำยังไงมันถึงจะได้เป็นฝายถาวรออกมา แล้วก็มีระบบส่งมาให้มันได้ ต่อไปเนื่องหลายๆปีแล้วชลประทานจะทำอะไรได้อีกคุณไปเพิ่มสัน อะไรสันฝายได้ไหมให้มันสูงขึ้นสักเมตรสองเมตรคุณไปเขียนโครงการมา ไปขุดลอกบางส่วนที่มันอาจจะตื้นเขินคุณก็ไปทำแผนมาอย่างเงี้ยฮะก็ไปชี้ให้เขาเห็นเขาก็มีแผนของเขาปุ๊บเขาก็มีฝายอีกสองฝายข้างล่าง เพื่อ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 กักน้ำ ไว้เป็น step step ลงไปอีกอย่างเงี้ยฮะ
คุณผู้ชมครับ นอกจากโครงการสร้างฝายมีชีวิตแล้ว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครพนม ได้มีการสนับสนุนและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ในพื้นที่ตำบลพระซอง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม ให้ชาวบ้านได้ใช้ระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อช่วยเกษตรกรให้มีน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภค เพื่อยกระดับการทำการเกษตรที่มีคุณภาพ และมีชีวิตที่ดีขึ้น และยังเป็นการช่วยลดพลังงานไฟฟ้าได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ
แสงอาทิตย์นี่เป็นเป็นของกรมนเราทำมาหลายปีแล้วนะแล้วก็ในพื้นที่เนี่ยมีประมาณสิบกว่าจุด ในลักษณะของเป็น โซลาร์เซลล์แล้วก็มี บ่อบาดาล ก็ได้ผลนะ เพราะบางที่มันไม่มีอ่างเก็บน้ำมันจำเป็นจะต้องเอาน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้มันก็จำเป็นนะฮะของพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งถ้ามันมีได้เนี่ยก็ได้ประโยชน์แล้วในการที่จะดึงน้ำที่เขามีอยู่แล้วนะฮะ หนึ่งอาจจะขุดเจาะบ่อบาดาลหรืออาจจะเป็นสระของเขาเนี่ย แล้วกระจายน้ำไปสู่แปลงที่เขาทำ ทำทำเกษตรเนี่ยในฤดูแล้งเนี่ยนะฮะ
ในไรนาเลี้ยงปลาในไร่นา แล้วก็เลี้ยงหอย แล้วก็ปลูกกล้วยมันมีสองบ่อจากนี้ไปนี่ผมทำ ปีหกสามประมาณสี่ไร่ และเหลือข้างหลังอีกประมาณห้าไร่ผมยังไม่ทำ ผมก็จะต่อเนื่องไปเรื่อยๆมันเราได้ตัวนี้มาก็ดีนึกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ การเกษตรเราจะทำอะไรมันก็ได้ผลหมดจะเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรปลูกอะไรก็ได้ เราไม่ห่วงน้ำ เราไม่รอฝนอีกเราจะทำตอนไหนเราก็ทำได้บางคนก็มาศึกษาบางคนก็เห็นตาม
ก็เกิดประโยชน์หลายและก็ได้ใช้น้ำตลอดเบิดปียามฝนก็ฝนทิ่มช่วงก็บ่ลำบากค่ะ คือไผอยากได้ก็คือต่อแป๊บไปเลยค่ะ ฝนยามฤดูฝนทิ่มช่วงแนวเราปลูกข้าวก็สบายค่ะได้แผงนี้มาต่อแป๊บไปใส่เลยค่ะเพราะน้ำมันไหลมืดมือค่ะใส่บ่อปลาแล้วก็ใส่ผักใส่ ถั่วใส่ข้าว ข้าวก็บ่เหี่ยวปลูกผักก็บ่อึดน้ำค่ะ ปลาก็หนทางเลี้ยงค่ะ โอ้ยก็ดีหลายหั้นแหล้วค่ะประหยัดเงินพร้อมค่ะเพราะไม่ได้เสียเงิน <laughs> น้ำมันไหลเองเนาะค่ะเพราะแต่ว่าแต่มีแดดน้ำไหลโลดดีหลายค่ะ
คุณผู้ชมครับ การพัฒนาพลังงานทดแทนเพิ่มมากขึ้น เพื่อเป็นการทดแทนการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศ ที่นับวันจะมีราคาสูงขึ้น ทางเลือกอีกทางหนึ่งที่สามารถสนับสนุน พัฒนาให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศครับ โดยเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่ชุมชนนั้นสามารถพัฒนาขึ้นนำมาใช้งานได้ตามความเหมาะสมกับพื้นที่ที่ไม่ซับซ้อน ติดตั้งง่าย เกษตรกรสามารถบำรุงรักษาระบบเองได้ ช่วยลดต้นทุนการใช้น้ำมันดีเซลในการสูบน้ำ และสร้างความเชื่อมั่นในการใช้ประโยชน์จากพลังงานแสงอาทิตย์ ลดวิกฤตปัญหาภัยแล้งได้อย่างยั่งยืน อีกทั้งยังเป็นการช่วยรักษาสภาพแวดล้อมไม่ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อน เนื่องจากเป็นพลังงานจากธรรมชาตินั่นเองครับ
คุณผู้ชมคะที่เราได้รับชมไปนั้นนะคะเป็นส่วนหนึ่งค่ะของการขับเคลื่อนงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรค่ะที่มุ่งหวังให้งานทุกส่วนเกิดการมีส่วนร่วมเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยค่ะให้อยู่อย่างมีความสุขยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและในช่วงนี้ค่ะเราจะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาติดตามการพัฒนาตำบลต้นแบบของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครพนมกันต่อค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป